ประมาณนี้นะครับเราก็ปิดไฟได้เลยนะครับ ง่ายมากๆ สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปดูสูตรแล้วก็วิธีทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากผมทำเมนูอะไร หรือว่าอยากผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับสำหรับสูตรแบบละเอียดนะครับผมจะใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายใต้คลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายของคลิปนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอจริงๆนะครับหรือว่าอยากสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเข้าครัวนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่การทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมก่อนเลยนะครับแน่นอนว่าตัวแรกนะครับจะเป็นปลากระเบนนะครับผมก็นำมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับนี่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ตัวปลากระเบนเนี่ยแนะนำให้เลือกเป็น ชิ้นขอบๆนะครับนะปีกมันนะครับอันนี้เนี่ยเขาจะนำไปย่างให้สุกแล้วนะครับก็สามารถหาซื้อแบบนี้ได้เลยหรือว่าใครได้แบบสดมานะครับก็อาจจะ เอาไปย่างก่อนหรือว่านำไปลวกก่อนนำมาหั่นก็ได้นะครับตัวปีกของมันเนี่ยจะมีกระดูกกรุบๆตรงกลางแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเลาะออกนะครับสามารถทานได้นะครับมันจะอร่อยมากๆนะครับแต่ว่าปลากระเบนเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นคาวของปลาทะเลนะครับบางคนเขาก็เลยนำไปย่างก่อนเพื่อให้มันดับกลิ่นคาวนะครับแล้วก็สามารถเก็บได้นานนะครับแล้วก็สูตรบ้านผมเนี่ยจะใช้เลือกจะเลือกใช้ปลากระเบนที่ย่างแล้วเพราะว่ามันจะได้กลิ่นหอมนะครับถัดมาก็จะเป็นใบมะกรูดนะครับแล้วก็ พริกแกงเผ็ดนะครับก็หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเลยนะครับเครื่องมีแค่นี้นะครับง่ายมากๆเดี๋ยวเราไปผัดกันเลยนะครับจากนั้นนะครับก็มาตั้งกระทะเลยนะครับใส่ น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยพริกแกงนะครับ นี่ก็ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ ผัดพริกแกงนะครับให้มันมีกลิ่นหอมนะครับใช้ไฟอ่อนนะครับ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ใช้ ไฟแรงนะครับพริกแกงของเรามันจะไหม้แล้วก็ไม่สุกนะครับ ก็ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดจนพริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับผมจะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ พอพริกแกงเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วก็ได้ที่นะครับผมจะเติมน้ำปลานะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชาก่อนนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกนะครับ ให้พริกแกงมันมีความแบบ เป็นน้ำๆแบบนี้นิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับผมจะใส่เนื้อปลากระเบนนะครับ ลงไปเลย อันนี้เราไม่ต้องผัดนานนะครับ เพราะว่าปลากระเบนมันสุกมาแล้วนะครับ ถ้ามันแห้งไปนะครับ แนะนำให้เติมน้ำมันนะครับ ผัดให้ออกมันๆเล็กน้อยนะครับ จากนั้นนะครับก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ฉีกๆนะครับ เอาแกนกลางมันออกนะครับ ใส่เพื่อดับกลิ่นคาวของตัวปลากระเบนนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ถ้าชอบมีน้ำก็ เติมน้ำไปอีกได้นะครับ ก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ปิดไฟได้เลยนะครับ ง่ายมากๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับผัดเผ็ดปลากระเบนต้องบอกว่าเป็น เมนูที่ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราชิมกันดูนะครับนี่ เนื้อปลากระเบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ออกมาเป็นเส้นๆนะครับ คล้ายๆหมูนะ เดี๋ยวชิมรสชาติดูนะครับ ตัวรสชาตินี้นะครับ ก็จะมีความ เค็มๆนะครับ เผ็ดๆนะครับ เนื้อปลากระเบนเนี่ยจะนุ่มๆนะครับ พอนำมาผัดกับพริกแกงแล้วนะครับ มันจะแบบไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ เนี่ยอร่อยมากๆ รสชาติหวานๆเค็มๆนะครับ กินกับข้าวสวยเนี่ยบอกได้เลยว่า สุดยอดมากๆนะครับ นะ แล้วที่สำคัญเนี่ย ทำง่ายมากๆนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะนะครับ เมนูนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่า ไม่ค่อยมีใครทำขายนะครับ นอกจากว่าจะผัดกินเองนะครับ ยิ่งเวลาเรากินตัวที่มันเป็นตัวเอ็นกรอบๆนะครับ มันจะ ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ